อ่ะฮะก็นะครับจากที่ได้ดูไปนะกับการแกะของแบบใหม่ของเรา คือเมื่อกี้ก็เป็นการลองด้วยนะว่าเราจะทำเป็นไหมนะครับผมนะเปิดโลกใหม่เลยอยากลองทำมานานแล้ว นะซึ่ง gunpla ตัวนี้นะมีชื่อว่า Gundam Life Land Heaven นะครับผมนะซึ่ง ตัวนี้ผม ได้มา จากในกลุ่มของ Gundam นะครับไม่จำไม่ได้ว่าเป็น Gundam ขายถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวผมขึ้น เพจเอาไว้ให้แล้วกันนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้ผมได้มาในราคาหกร้อยบาทซึ่ง จากที่ดูมาคือถูกกว่า ที่เขาขายนะคือเรทราคาอยู่ที่หกร้อยหกสิบถึงเจ็ดร้อยเลยนะประมาณนี้นะของตัวนี้ ก็ผมได้ราคาในหกร้อยบาทกับพี่ท่านนี้นะบอกเลยว่ารับประกันได้ครับผมนะพี่เขาก็ส่งของเสาร์อาทิตย์นะครับผมเนื่องจากวันธรรมดาพี่เขาไม่ว่างนะพี่พี่เขาบอกกันชัดเจนเลย นะครับผม อ่า ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็น เคยเป็นรักแรกพบมาก่อน นะขอเกริ่นก่อนเลยนะว่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจากซีรีส์ของ Gundam Breaker Little Greek หรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วเอาง่ายๆเนี่ย คือมันเป็นเกมใช่ไหมตอนแรกมันจะมีเกมอันนี้มาก่อนแล้วก็ มาเป็นอนิเมะนะผมจำไม่ได้ว่ามี กี่ตอนประมาณแปด แปดตอนหรือว่าไม่กี่ตอนเนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วนะ เออ ซึ่ง ไอตัวเนี้ยที่ทำมาเป็น gunpla ตอนแรกๆเนี่ยผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันสวยนะเพราะมันคือ ไอตัวสีดำใช่ไหมเออผมจำ ชื่อไม่ได้ นะผม นะแต่ไอตัวนั้นผมชอบอยู่แล้วนะทรงอย่างเงี้ยคือแบบมันดูเท่มากนะแล้วก็ตรงชุดเกราะของอันนี้นะ แบบมันคุมตัวได้ด้วยนะครับผมอ่าคือตอนเด็กเรามีเกมเป็น พี เอส พี ไง แล้วก็เล่นตัวนี้ประจำนะผมนะเออ อ่ะก็ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า ได้มาแล้วรู้สึกว่าดีใจนะ เพราะว่า เป็นการเปิดลายใหม่ของซีรีส์นี้ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ได้มานะได้มาในราคาที่คุ้มนะ ตอนที่ซื้อแล้วอ่ะ เออ ก็ค่อนข้างที่ช็อกเหมือนกัน เพราะตอนแรกก็หา gundam ในเรทราคา ห้าร้อย บาทในกลุ่มนะ ก็มีหลายตัวเลยนะครับผมนะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆ ที่มาคอมเมนต์กันนะครับผมนะ อืม แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ที่ปล่อยตัวนี้ด้วยนะครับผมนะ เป็นใจดีมากนะ เข้าใจ เข้าใจผมดีเลยนะผมนะ เขาไม่ได้ดึงดันเรานะ เขาก็จะเอาที่เราพร้อมนะครับผมนะ จ่ายตังก็ถ้าจะเอาก็คือมัดจำไว้ก่อน นี่ตามกฎอยู่แล้วนะครับผม บอกเลยว่าดีมากนะตัวนี้นะฮะ ซึ่งโครงข้างในมันเนี่ย มันจะเป็นสีทองใช่ไหม คือเดี๋ยวผมหยิบแผงมาให้ดูเลย เป็นสีทองที่ไม่ใช่ทองเงานะ เป็นแบบทองไหม้นะครับผมนะ ก็ทำมาได้ดีอยู่นะ เออ ก็ไม่ได้แย่นะครับผม ทุกรายละเอียดอะไรพวกนี้ผมสังเกตดูแล้ว ไม่ได้แย่เลยนะ อืม แต่ตรงสติกเกอร์เนี่ยก็ ก็ถือว่ามีแบบพอประมาณนะ ไม่เยอะเกินไป กำลังดีเลยนะ ก็สำหรับคลิปเปิดกล่องในช่วงครึ่งแรกก็ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวประกอบเสร็จเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ กันยาวๆนะครับผม